ปาร์ตี้อาหารไทยสะใภ้ตุรกีในวันนี้เสนอเมนู
ขอ บะหมี่เกี๊ยว
สวัสดีค่ะ
เช้า
เช้านี้บานาน่าก็มาในลุคที่สดใสและก็ความมั่นใจที่เต็มร้อยฉันจะทำยังไงดีกับความมั่นหน้ามั่นโหนกของเธอนะบานาน่าเธอคิดว่าเธอน่ะสวยมากเลยใช่ไหมก็ใช่นะสิในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะมามั่นหน้ามั่นโหนกเท่าฉันแล้วแหละ
ใส ฮะ
คนสวยก็มักจะมีความสุขแบบนี้แหละนะ แล้ววันนี้คนสวยก็มีนัดไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีด้วยแหละ แต่วันนี้ก็จะเหงานิดนึง เพราะว่าไม่มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยเลย วันนี้กล้วยดันตื่นสายนะสิคะ เพื่อนๆเนี่ยเขาก็เลยพากันเดินทางไปที่บ้านพี่ต่าย ไปกันจนจะครบคนอยู่แล้ว ก็จะเหลือกล้วยกับพี่กุ้งค่ะ ที่ยังเดินทางไปไม่ถึงสักที เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่ากล้วยหรือพี่กุ้งจะเดินทางไปถึงก่อนกัน มาถึงบ้านพี่ต่ายแล้วจ้ากล้วยก็เลยจะกดกริ่งเรียกเจ้าของบ้านมาเปิดประตูสักหน่อย และเมื่อพี่ต่ายได้เปิดประตูเท่านั้นแหละ แกก็สะดุ้งแล้วก็ตกตะลึงในความสวยของกล้วยเลย เกิดเป็นคนสวยนี่มันลำบากจริงๆเลยนะ ไม่ได้สบายอย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้หรอกว้ายพี่กุ้งยังไม่มาจริงๆค่ะกล้วยไม่ใช่คนที่มาสุดท้ายแล้วนะ อุ๊ยวันนี้น้องนิกก็มาด้วย น้องคนที่ใส่เสื้อสีดำนะคะ พอดีน้องอยู่ต่างอำเภอ นานๆทีน้องถึงจะเข้ามาปาร์ตี้กับพวกพี่ๆได้ แล้ววันนี้สมาชิกของแก๊งเราก็มากันยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่เลย โดยที่มากันทั้งหมดผู้ใหญ่ 9 คน แล้วก็เด็ก 6 คนนี่ยังไม่เยอะอีกหรอ ใช่จ้า ปกติแก๊งเราจะมีเยอะกว่านี้ ก็แก๊งเราเนี่ยมันแก๊งใหญ่เลยนะ ไม่ธรรมดาเด้อ มาดูในครัวกันดีกว่าจ้า ก็จะมีน้องอุ้มกับเชอรีนสองสาวเขาก็กำลังตักบะหมี่แล้วก็ปรุงบะหมี่อยู่นะ แล้วบะหมี่หยกสีเขียวที่พวกเรากินในวันนี้ ก็จะเป็นเส้นบะหมี่โฮมเมดจัดทำโดยน้องอุ้ม ซึ่งน้องก็ทำดีทำอร่อย เส้นเนี่ยเด้งมากๆเลยค่ะ แต่เชอรีนกินรอบที่2แล้วก็เลยใส่เส้นมาม่าแทน นี่ค่ะ มาดูถ้วยของกล้วย ซึ่งน้องอุ้มก็เตรียมไว้ให้กล้วยก่อนแล้ว น่ารักมากๆเลย วันนี้กล้วยก็ดันมาสายไงคะ ก็เลยไม่ได้มาช่วยเพื่อนๆทำบะหมี่เลย พอกล้วยมาถึงเนี่ยอาหารก็พร้อมกินพร้อมตักเลยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นแผนของกล้วยนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ อุ๊ย ถ้าเพื่อนๆดูอยู่บานาน่าล้อเล่นนะ มันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์ ว้าว ดูสิคะทุกคน บะหมี่เกี๊ยวของกล้วยน่ากินไหม ไปปรุงกันเถอะ ไปปรุงกันเถอะ ใส่น้ำปลาลงไป พริกป่นเล็กน้อย น้ำตาลพอประมาณ พริกน้ำส้มจัดเยอะๆ เพราะเราชอบเปรี้ยว กระเทียมเจียว ตบท้ายด้วยผักชี คือเลิศมาก มาค่ะ มาค่ะ มากินบะหมี่เกี๊ยวแสนอร่อยกันเถอะพวกเรา พี่ต่ายกับน้องนิกเขาก็พากันกินอิ่มแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ส่วนพี่แพมนั้นก็ใกล้จะอิ่มแล้วจ้า เอ้าทำไปทำมาพี่ต่ายแกก็อยากจะ cover ผีใบข้าวในหนังสัปเหร่อซะงั้นแหมพี่ต่ายนี่แกต้องหาทุกคลิปเลยนะ <laughs> น้องเมย์ก็เลยบอกว่าพอเถอะพี่ต่ายหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว มาค่ะทุกคนมาดูกล้วยกินบะหมี่เกี๊ยวเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารกันดีกว่ามามามาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครที่ดูกล้วยกินแล้วหิวตามกล้วยนะถ้าใครอยากกินเนี่ยก็รีบเดินไปซื้อที่ปากซอยเลยนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าที่ไทยนะหากินง่ายจะตาย ส่วนทางเนี้ยอยากจะกินอะไรก็จะต้องลงมือทำเองทั้งหมดรู้ไหมคะว่าพวกเราน่ะอิจฉาคนที่อยู่ที่ไทยมากแค่ไหน มาแล้วจ้า นี่ก็คือถ้วยบะหมี่เกี๊ยวของพี่กุ้งนะคะ เสด็จมาได้สักทีนะคะพี่กุ้ง เพื่อนๆเขาก็พากันกินจนจะอิ่มกันหมดอยู่แล้ว พี่กุ้งแกก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แกมาสายทุกงานเป็นเรื่องปกติเลย ขอแซวหน่อยนะคะพี่กุ้ง แกถือคติแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแฟนหล่อ แล้วแฟนแกก็หล่อจริง ๆด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะพี่กุ้ง อิจฉาอิจฉา เอาแล้วไงทีนี้ทุกคนก็อยากจะเห็นหน้าแฟนพี่กุ้งเลยงานเข้าแล้วค่ะพี่กุ้งกล้วยขอโทษด้วยนะคะ ตัดภาพมาดูความน่ารักของเด็กๆลูกครึ่งไทยตุรกีกันดีกว่าค่ะไอ้เต้าเด็กซนเสื้อสีแดงคือน้องอลัสลูกชายของน้องนิกนะส่วนสามสาวนั้นเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก็คือน้องอันดาน้องนาราแล้วก็น้องเอลิฟค่ะไอ้เต้าอลัสขับวินมาขโมยซีนสามสาวซะงั้นระหว่างเนี้ยเด็กๆเขาก็พากันเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานเลยส่วนทางฝั่งแม่ๆป้าๆน้าๆนั้นพวกเราก็พากันนั่งเมาส์มอยกันด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ต่างจากพวกเด็กๆเลยจ้าก็อย่างว่าแหละสองวัยหัวใจเดียวกันมันเป็นแบบนี้นี่เองส่วนของหวานนั้นก็จะมีเฉาก๊วยผสมกับเมล็ดแมงลักแล้วอากาศหนาวๆแบบนี้พวกเราก็จะต้องกินน้ำแข็งปั่นด้วยสิคะอากาศหนาวน่ะมันก็ต้องกินของเย็นสิมันจะได้เข้ากันไงแล้วก็เอาไปราดน้ำเชื่อมเสร็จแล้วก็ราดน้ำเฮลบูบอยแบบจุกๆไปเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยนมข้นหวานนี่มันน้ำแข็งใสชัดๆมาจ้ามากินน้ำแข็งใสกันเลยค่ะนี่มันสุดยอดมากๆกินน้ำแข็งใสในฤดูหนาวมีใครเขาทำกันจ้าโอ้ฉันเสียวฟันมากๆนะดูอาการของฉันซะก่อนแต่ฉันก็ต้องอดทนสิคะเพราะนี่มันคือนโยบายของแก๊งเราที่จะต้องกินน้ำแข็งใสในช่วงนี้แล้วก็วันนี้เท่านั้นเอาเด็กๆป้ากล้วยจะปิดคลิปแล้วช่วยโบกมือ bye bye ท่านผู้ชมหน่อยดีมากดีมากช่วยป้ากล้วยทำมาหากินแบบนี้เดี๋ยวให้รางวัลนะสำหรับคลิปนี้แก๊งเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะเอาทุกคนกลับบ้านกันหมดจะมาทิ้งน้องอันดาไว้คนเดียวได้ยังไงงะไม่นะทุกคนอย่าไปอย่าทิ้งน้องอันดาไป bye bye นะคะ <laughs>